สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ AirReport รายการที่จะมารายงานสถานการณ์และคาดการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ของประเทศไทยค่ะ สำหรับสถานการณ์ในวันนี้นะคะ พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในหลายๆพื้นที่นะคะ ค่าฝุ่นเริ่มกลับเข้ามาอยู่ในระดับสีส้มแล้วนะคะ ก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ และจะเห็นได้ว่าในเช้านี้นะคะ ท้องฟ้ามีความขมุกขมัวนะคะ เนื่องมาจากมีความชื้นนะคะที่สูงนะคะ บวกกับฝุ่นที่สะสมในพื้นที่ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ค่อยดีนักค่ะ และในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ พื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะคะ ยังคงมีค่าฝุ่นในบางพื้นที่เกินเกณฑ์มาตรฐานในระดับสีส้มค่ะ และในพื้นที่ภาคใต้นะคะ มีค่าฝุ่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ค่ะ สำหรับการคาดการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะ เรายังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ กันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกกันในช่วงนี้นะคะ ที่จะมีแนวโน้มฝุ่นสูงขึ้นกันจนถึงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ และถ้าหากใครนะคะไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ